เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมนะครับเราขอแนะนำเมนูใหม่นะครับสำหรับเดือนเกิดนะครับและวัตถุดิบอาจจะเปลี่ยนไปทุกอาทิตย์นะครับคุณต้องวัดดวงแล้วว่าคุณจะได้กินอะไรเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ทานอะไรขอต้อนรับสู่ Tablex เนื้อ ซากะกิวนะครับจากเมืองซากะซื้อไม่เยอะ A5 นะครับเราซื้อทีละ40โล60โลแค่นั้นเองนี่รอคุณอยู่ นะครับแล้วเราก็จะมีเป็นชาโรเล่วากิว นะครับเป็นไทยวากิวนะครับคือตรงนี้นะครับเทไว้ทั้งหมดตอนนี้ได้40วันแล้ว แล้วเราการันตีว่าเนื้อเราแม่งสุดจริงนะครับอันนี้มันเป็นช่วงเดือนเกิดเรานะครับเราก็จะลดให้นะครับจาก5850เหลือ 5,000 บาทนะครับสำหรับคอร์สใหญ่นะครับแล้วมี tasting เมนู จาก 3,850 หรือ 3,900 เราลดให้เหลือ 3,500 ช่วงนี้เดือนเกิดจัดไปเต็มที่ ใช่ไงคนนั้นเว้ยมึงซื้อก็คือซื้อน้ำส้มอยู่แมคโครที่มันดินได้เลยถัง2 ลิตรลิตรนึงอ่ะ มาแดกไปซื้อซันวิกมาทำไม ต้มเลยต้มน้ำเชื่อมนั่นแหละอย่างเดิมๆเนี่ย น้ำตาล200น้ำ100 รัน ไอ้มอสอันนั้นเอาไปเรียงไว้ตรงนู้นไปไอ้โซล่าโซเลอร์อะไรอ่ะ คุณลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับเชิญเลยครับ balsamic ของกุยเซเป้นะครับของพี่ผู้ชายนี่คือตัวโฟมเราใช้3ปีทำนะครับตัวซอสเราใช้11ปี3ปีเราใช้แบรนด์คือคานี่นะครับที่ต้อง test จากรสชาติอันนี้ก็คือตัวนี้คือ3ปีสดเมื่อกี้ที่พี่ทานคือ11ปีสด นะครับแล้วทีนี้หมดเบรกทีนี้พี่กินไวน์แดงตามเลยให้มีชีสแล้วก็มีไวน์แดงอยู่ในปาก มันจะมีการระเบิดอยู่ในปากละมันจะเป็น blow out ครับก็คือแบรนด์คือโฮโซลิโตแล้วมันจะมีตัวพรีเมียมตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็นวินเทจก็คือเป็น10ปี นะครับแต่ไม่ต้อง add on แล้วพี่เปลืองเพราะจริงๆตัวนี้นุ่มกว่าเยอะนิ่มกว่าด้วย เอาง่ายว่าเดินในสเปนหากินไม่ได้
เอาให้ผมจานเดียวก็ได้ครับภรรยา
ลองสักนิดเดียวนะคะ ไม่ค่อย
มัน
ภรรยาไม่เน้นทัฟเฟิล
ไม่ค่อยชอบกลิ่นไม่เน้น
โอ้พี่ต้องลองเลยอันนี้มันต้องกิน เพราะว่าเราไม่ได้เอา summer ให้พี่กินเพราะผมให้พี่คือ Black Winter Truffle แล้วไม่ได้ชั่งน้ำหนักไม่ได้คิดเงินเพิ่ม นี่เป็น Chicken Liver Tart นะครับแล้วก็ top ด้วย Black Winter ราคานี้เป็นทอง powder นะครับจากอิตาลีนะครับนี่หยิบทานได้เลยนะครับ จะเป็นไซเกียวมิโซะซอสครีมนะครับที่เราทำเอง
มีอะไร
นี่เป็นหงทองแดง ไทยจะเป็นโฮตารุอิกะครับ อันนี้จะเป็นฮอกไกโด scallop นะครับ ลองดูครับซอสจะเป็นไซเกียวมิโซะ มันมีความกรอบนะครับแล้วก็มีความหวานแล้วก็มีรสชาติที่เราเลือกมานี่คือเรียกว่าการันตีว่าจะเสี้ยนไม่มีอะไรไม่มีคือทุกอย่างเราคัดหมด
มันออก
ยัง168เอ๊ะ เราเห็นความร้อนเนี่ยแล้วเราสอนเขาสิ ไม่ได้นะเนี่ยตานี่มันเป็นความลับ
เดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเอาออก
ไม่เป็นไร แกล้งไปงั้นอ่ะ โอ้โห ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะจ๊ะ เวลาแนะนำนะครับและ recommend เมนูนี้ก็คือเราจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับแล้วทานคู่กับลูกแพร4ชิ้นนะครับขอให้อร่อยครับขอบพระคุณมากครับ
ให้ลองชิ้นเลย
ฝ่าย
เราก็แบบว่า
กินแบบละเมียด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 
คนที่แบบทานน้อยมาก
ละเมียดละเมียด ไม่ผิดหวังพี่จะหั่นหนาหั่นบางยังไงก็ละลายการันตีทำให้เดี๋ยวทำให้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมาตรฐานเดิม ตีจนกว่าจะเป็นสี เหลืองนวลขนมหวานตัวนี้จะเป็น อาจจะเป็น crumble นะครับแล้วก็มีมัชเมลโล่ย่างนะครับเดี๋ยว รับรองครับว่าความนุ่มนวลของมัสคาโปเน่ทรัฟเฟิลพอดีเป๊ะ และแล้วนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคอร์สดินเนอร์นะครับของ Tablex ในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเมนูของลูกค้านะครับถ้านับแล้วเนี่ยมันน่าจะเกินนะครับเกิน 10 แน่นอนนะครับแต่นี่ก็คือว่าเราก็จะมีความแปลกประหลาดใจให้กับลูกค้าเสมอนะครับก็คือถ้ามีวัตถุดิบอะไรที่ดีนะครับในแต่ละประเทศเราจะนำมาให้คุณ ได้ลองนะครับและสำหรับเดือนนี้นะครับทาง Tablex นะครับเป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับผมก็จะลดราคาลงซึ่งเป็นคอร์สใหญ่ของผมคือ10เมนูนะครับคอร์สเล็กของผมก็คือ7เมนูนะครับแต่ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าแพ้อะไรนะครับเราก็จะไม่เสิร์ฟเมนูนั้นเราก็จะเปลี่ยนให้คอร์สใหญ่เหลือ 5,000 บาทนะครับคอร์สเล็กเหลือแค่ 3,500 ซึ่งเป็นราคาเทียบเท่ากับอารีเราอยากให้ลูกค้าเก่าของเราที่อารีกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเรารอเจอคุณอยู่นะครับแล้วลองเปรียบเทียบว่าระหว่างอารีกับเอกมัยมีความแตกต่างกัน ยังไงหรือไม่อย่างไรขอบพระคุณมากครับ
เชฟบอก5,500ตอนแรก
อ้าวเหี้ยเดือนนี้เดือนเกิดกูอ่ะ กูอยากขาย 5,000 เรื่องของกูไหมอ่ะ ใช่ไหม 3,800 กูขายเหลือ 3,500 กูอยากลด 10% 20% ก็เรื่องของกูอ่ะเดี๋ยวกูไปเรียนหนังสือมาอีกเดี๋ยวกูลดแม่งอีก ไม่ต้องกลัวนะขอให้จองให้ได้